ผลิตภัณฑ์จากโรงเรียนขามทะเลสอนะครับ และคนที่สองครับไมตรีสร้อยเก้าครับผู้เล่นหมายเลข5ครับ และแน่นอนครับจากขามทะเลสออีกคนหนึ่งนะครับ และผู้เล่นหมายเลข3ครับไกรสอนศรีทาครับตัวรับอิสระหมายเลข1ครับ มีแฟนคลับด้วยนะครับกับไกรสอน และคนต่อไปครับ วุฒิไกรกรบรำครับผู้เล่นในตำแหน่งบอลสั้นและสวมหมายเลข15ในฤดูกาลนี้ ออกมาจากหอวังนะครับ และคนต่อไปครับ อาทิตย์วงทรครับผู้เล่นในตำแหน่งบีหลังนะฮะสวมหมายเลข6นะครับก็ได้กลับมาช่วยทีมโคราชอีกครั้งนะครับในปีนี้ และคนต่อไปครับบุญยฤทธิ์วงทรครับ ในตำแหน่งเซตเตอร์ครับคนนี้เพิ่งพาทีมขามทะเลสอนะครับคว้าแชมป์วอลเลย์บอลเยาวชน PA มาครองได้หมาดๆเลยนะครับ แล้วก็ดีกรีนะครับเยาวชนทีมชาติไทยครับปีนี้สวมหมายเลข17ครับ และคนนี้ครับ จักริดจันดาหัวดงครับเยาวชนทีมชาติไทยครับ จากโรงเรียนขามทะเลสอนะครับสวมหมายเลข16ครับและเล่นในตำแหน่งบอลโค้ง และหนุ่มหล่อคนนี้ครับผู้เล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระครับธนพัฒน์เจริญสุขครับ เป็นหนึ่งผู้เล่นตัวรับยอดเยี่ยมนะครับของวงการวอลเลย์บอลไทยครับปีนี้สวมหมายเลข14ครับและผู้เล่นเซนเตอร์ครับหมายเลข10ครับอนุชาปินสุวรรณครับ นี้ถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับกับการคว้าแชมป์3สมัยนะครับของทีมแคทเดวิลเลยครับ และคนต่อมาครับผู้เล่นหมายเลข11ครับพิทักษ์อู่สูงเนินครับ นี่เล่นทั้งตำแหน่งโค้งและก็สามารถเล่นบีหลังได้ด้วยครับ และที่กำลังเดินเข้ามานี้ครับนันทวุฒิแดงกระโทกนะครับผู้เล่นหมายเลข9ในตำแหน่งบอลสั้นครับ นอกจากผู้เล่นเยาวชนของโคราชแล้วนะครับผู้เล่นจังหวัดโคราชแล้วและขอเสียงปรบมือต้อนรับครับผู้เล่นทีมชาติเมียนมาครับเมียวมินูผู้เล่นหมายเลข4ครับ และต่อด้วยซุปเปอร์สตาร์นะครับอีกหนึ่งคนในวงการวอลเลย์บอลเมียนมานะครับกับอองทูครับ ย้ายจากชลบุรีอีแอร์ฟอร์สนะครับมาร่วมเล่นให้กับนครราชสีมาในปีนี้ครับ และคนต่อไปครับ กิตติพงศ์สุขศาลาครับผู้เล่นในตำแหน่งบอลสั้นครับ ปีนี้สวมหมายเลข 12 และผู้เล่นที่มีความสูงที่สุดในโลกครับเจ้ากอบวุฒิชัยสุขศาลาครับ ก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ และผู้เล่นนะครับทีมชาติไทยที่มาร่วมสโมสรนครราชสีมาในปีนี้ครับเจ้าแมนกฤษดาสงเสน่ห์ครับ สวมหมายเลข 20 ครับ และอีกหนึ่งลูกหม้อนะครับของโคราชนะครับ เจ้าแสบยุรนันท์บัวแดงครับอดีตทีมชาติไทยและต่อด้วยกัปตันแอร์วันชัยทัพพิเศษครับ นี่คือโฉมหน้านะครับของ นักกีฬาในประเภททีมชายของแคทเดวิลครับ เห็นโฉมหน้าแบบนี้แล้วนะฮะ โอกาสที่จะคว้าแชมป์ในสมัยที่ 4 นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ หนึ่งนะครับของแคทเดวิลในประเภททีมชายครับ อีกครั้งนึงครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับแคทเดวิลครับ แชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 3